อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ แล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ วันนี้วันที่สิบห้านะคะ กันยายนนะคะ เป็นวันที่เราจะทำพิธีประชิประชะให้กับ พาตูลูนะคะฮะ ลุงไหน โทรวะโทรศัพท์เครื่องเล็กเธออยู่นั่นนะอันนี้ฉันถ่ายคลิป นี่พลายซนก็กำลังเตรียมถักเชือก เชือกประโคนนะคะ ตะโก เชือกประโคนให้กับ ให้กับพาตูลูนะคะนี้จะเก็บบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะ นี่ แล้วก็เชือกงาดิมีแล้วใช่ไหม อันนี้คือเชือกงา ครับ ฮะ พอเสกเดี๋ยวเริ่มพิธีก่อนค่อยลง อืมตอนนี้ให้หมูเป็นแอดมินให้อยู่นะคะ อืม อืม เออ ตอนนี้เอ่อ ต้องให้ซี อี โอ ใหญ่เป็นคนดูแล <laughs> โอ้ยแอดมินไม่ดูกล้องเนาะไม่ดูแต่โทรศัพท์ตัวเอง เออ นี่นี่ให้ให้หมูเป็นแอดมินไปเดี๋ยวเราจะ อ่าทำเป็นคลิปให้ชมอ่ะตูลูตูลูมาครบทีมแล้ว
มาดูกับพี่
อืม อ่าเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังนี่คุณตาบุญมาก็มาแล้วนะคะฮะ
ไม่เขาดูไรนี่เขาดูมือช่องใหญ่ไรดิ เวน
นี่คุณตาบุญมามาแล้วนะคะ พ่อเสกก็รออยู่บนรถบนรถแล้วค่ะพ่อเสกบอกว่าเมื่อไหร่จะให้ฉันลงมาเนาะฉันอยากลงมาคุยกับตูลูแล้ว <coughs> แต่นี้ก็กำลังจะ
ไอ้ที่มือบ้านอ้ำอ้ำบ่ชู
อ่ะ
ดึงแล้วก้าวเลยเออดึงแล้วก้าวแต่ผมมองไอ้เดินเลยเลยดิ
เอ๊ะแม่น่ะแม่น่ะนกนึงแม่ด้วยข้าวเหรอวะเนี่ย
ก้าวแล้วบางมือเช่นนี่ก็ก้าวแล้วเนี่ย เออหนึ่ง
แอร์เก้าเทิร์น
ไอ้ก้าวเติ้น
สอง
เออ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่กำลังจะทำสายสิญจน์ เตะเทเน่
แปด
สัตว์มันเนี่ยสัตว์ตะกวางโอ้ไปตูลูตะกวางตรึงกันเลยเด้
เออ
ว่าป้า
คือมือเช่นอ้ำ
ทบกทบกป้า
ตะมือตะมือ
นี่ไปประสบนะ
ตะกว่าทำในเส้นเมแล้วเนี่ยฮะเอ็มเนี่ยเส้นโคอะไร จับตัวอ้ำพอดีแล้วถึงแล้ว
อันนี้จะทำเชือกสายสิญจน์ไว้
การโน่แล้ว
อ่า มัดให้กับตูลูนะคะนี่
ครับมึง
เก้าเส้น
นั่งยี่อ้ำ ถ้าถึงจะขนมทัน
อันนี้ก็คือนี่เครื่องที่จะทำการในพิธีวันนี้นะคะก็จะมีหลากหลายอย่างเลยมีพริกมีเกลือมีปลาร้า
เส้นตัวอ้ำนกเส้น
มีข้าวกับข้าว ผงชูรสนี่ค่ะไม่เป็นแบบ อ่าอ่าดั้งเดิมเนาะปู่ย่าตายายพาทำมาแล้วก็มีใบยอยอป่านะคะมีใบยอป่า มีข้าวต้มมี
อันที่อันอัน อันห้าหน่วย
หลากหลายเลย
ห้าหน่วยสี่หน่วย
หลากหลายเลย
สอง สามสี่ห้าเออเออหกที่ไรเยอะอ้ำเก้าหกที่พ่อ
อืมนะเดี๋ยวพาไปบุกห้องครัวนะคะบุกห้องครัว เดี๋ยวเดี๋ยวไปจิโตอ่อน เดี๋ยวพาบุกห้องครัว อาบจีและจิลาแล้ว <laughs> อาหมูไปลาครูเรียบร้อยแล้ว นี่อันนี้ก็เตรียม ผักนะคะผักเครื่องเคียง ครูเกษียณแล้ว <laughs> ครูเกษียณแล้ว นี่แล้วก็อีกเมนูก็คือ ลาบหมูค่ะลาบหมู ว่าบุญดานะเนี่ยเนาะมั้ง ให้ก็ไปแต่
กิโลเนาะ
เทเหาะเหาะอุเนนังดี
แน่เฮ้ยไอ้
เหาะให้โตจะแล้วแน่นังเนาะหมองไปบีอีกแม่วะ
กันโตจะมาในอิง
ให้ก็ไปแต่บุญดลให้ก็เลยบุญไอจุดลมาไอ้ก็ไปทางในเกิดนังแล้ว
กันสงสัย นี่กันโตจู มุยก่อนจบ
เออ อืม อ่าแล้วก็นี่ค่ะอีกเมนูหนึ่งเมนูเออ เมนูนี้ นี่แกงไก่ใส่ฟัก ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ
ยาวเลยนะปาย
ฮะ
ว่าจะได้ยาวๆเลย
เออยาวๆโอ้โหเขาไม่ตัด แกงไก่ใส่ฟักแฟงแล้วก็ใส่เส้นร่อน เขาเรียกว่าเส้นร่อนนะคะ ฮะ เออ โอ้ไอไอบีพ่นเนาะหมองว่านะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปซื้อ ไปซื้อไปซื้อสไลด์ให้ อ่าป้าก่อนสไลด์หมดนะคะ ขออนุญาตไปซื้อสไลด์ก่อน ไอบีบดนะ ก็ซื้อของมาให้ แม่ครัว เพิ่มแล้วนะคะ ซื้อสไลด์มาแล้วเมื่อกี้ก็เลย อ่า ได้ ไปเจอข้าวโพดที่ร้านค้าค่ะได้แค่นี้ค่ะ ได้ข้าวโพดแค่นี้
นี่ยังแข็งแรงอยู่นี่
เนาะ
ตาอยู่ได้อีกนู่นเป็นร้อยปี
<laughs> เก้าสิบเก้าครับ
แล้วทำตรงไหนกันต้องถ่ายคลิปให้ปูอีกแล้ว
เดี๋ยวของขวัญยังไม่ถึง
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาเอา <laughs> เนาะอยากอยากขาดเรียนเนาะขาดเรียนก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าเนาะ
ไม่ทันเลย
ไม่ไปโรงเรียนบอกวันนี้น่ะ
เอาหมูเนี่ยเอาอันนี้ให้ตูลูกินก่อนไป
ขาดเรียนอีกนะ
อย่าบอกให้
นี่ได้ข้าวโพดไปให้ไม่ต้องปอกลูกกินทั้งเปลือกได้ เพราะนั้นให้พ่อเอาไปให้ก็ได้
ไม่ขายทุกลูกไม่กิน
โอ้ย ได้ได้ข้าวโพดมาฝากตูลูนิดนึงนะคะ ให้พ่อกินก่อน ไปเราไปดูตูลูจะชอบข้าวโพด ข้าวโพดเหนียวไหม ตูลูกินข้าวโพด
โอ้โห
อ๊บ
โอ้โหลูกกินข้าวโพดแล้วครับโอ้โห
วบ อืมแต่ว่ามีแค่มัดเดียวเองก็เลยได้แค่นั้น
โอ้ลูกกินจริงครับ
<laughs> ร้านค้าบ้านเรามันขนาดเล็กค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เลยมีข้าวโพดแค่นี้ ชิมรอไปก่อนนะตูลูชิมรอไปก่อนโอ้โหอย่างอร่อยเลยกินทีละสาม
คนยิน นี้วันนี้เลิกงามยามดี
สามฝักเลยนะคะ กินครั้งหนึ่งสามฝักเลย
งามยามดีฝนตกลีนนะครับวันนี้แต่เช้าเลยครับผม
เอาหมู ไปดู ไปดูนั่นวะไปดูไลฟ์วะ
ดูไรอ่ะไปดูของเจ้าของอะไรอยู่ดูดูฉลาด
โอ้แอดมินเราดูแอดมินเราลืม
เอาขยะให้ลุงครับหมูแดง
ไม่รู้อ่านไม่ทันเลยอ่ะ
อ่านไม่ทันก็ไม่เป็นไร ให้ไปดูนะครับ
อันนี้ตูรูสาม
ตูลูสามโอ้อ่านไม่ทันอ้าวแล้วดูดูดู
นี่อันนี้ตูรูสาม
ครับครับอ่ะหมู เป็นแอดมินนะคะวันนี้คน อยากขาดเรียนก็ต้องใช้งานนะคะ ตูลูหนึ่งตูลูหนึ่งอยู่นู่นตูลูสองตูลูสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูลูสามดูอ่ะ อืมโอ้ส่วนด้านนี้เสือกับควานแจ็ค กำลังสัมภาษณ์ คุณปู่บุญมาอยู่นะคะซึ่งอายุเก้าสิบเก้าดูอะแข็งแรงมากๆนะคะความจำยังสุดยอดอยู่ นี่เป็นหมอช้าง รุ่นล่าสุดแล้วนะคะ รุ่นล่าสุดแล้วที่ไปคล้องช้างจริง อืม อ่ะ ด้านนี้เครื่องเซ่นก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเครื่องเซ่นสำเร็จ เนี่ยดูเครื่องเซ่นนะคะ จัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมี ไก่นะคะไก่ต้มนะคะสำหรับเส้นมีผลไม้ มีข้าวกับข้าว หมากพลู เนี่ยเครื่องเซ่น เครื่องที่จะทำพิธีประชิประชะนะคะแล้วก็จะมี อ่าไก่ไก่ไก่แบบ ไก่ไม่ต้มไก่เป็นๆเนาะไก่เป็นๆอีกหนึ่งตัว นี่ แล้ว ก็จะมีนี่ค่ะ ถ่าน ถ่านแล้วก็ดับด้วยน้ำ ใบยอใบมะยมใบคูณใบบัว ครบเสร็จแล้วจ้ะทีนี้เออให้ดับให้มันเย็น อะไรที่ร้อนร้อนมาก็ดับให้เย็นลงนะคะ ครบแล้วนะคะเครื่องเซ่น
มีข้างในของเรามีอะไรกินบ้างครับ
<laughs>
มีเมนู
โอ้เราไปชิมข้าวต้มก่อนค่ะทุกท่านหิวข้าวแล้วโอ้ โอ้ย ให้ซิมน้ำเนี่ยหิวเข่าแล้ว แกะมาเผื่อด้วย
ไปนู้นถือทางนี้เองไม่ไปทางนู้น
อ่ะไปนี่เดี๋ยวแม่จะปิดคลิปก่อนแค่นี้แหละแม่จะถ่ายคลิป
ก็เสก็มาแล้วครับ
แม่จะรองท้องข้าวต้มก่อนนี่นะคะ แม่จะรองท้องข้าวต้มโอ้ตูลูชิมข้าวต้มยังหมู
โอ้ย
อืม อร่อย <laughs> ลองท้องก่อน
หวานที่อร่อยกินให้หมดเอาเร็วๆเอายายจะแกะใหม่เอาเร็วๆ
ช่วงเช้ายังไม่ได้ทานข้าวกันนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวกัน
เอาเอาเอา
เอาหมูเร็วๆไปดูไปดู
เร็วๆยายจะแกะใหม่ ยัดให้หมดเลย
<laughs>
ให้แม่ เอฟ ซี อ่านก่อน
ให้แม่แม่ เอฟ ซี คุยกัน หมูบอกว่าทิ้งกล้องให้แม่แม่ เอฟ ซี คุยกันไปก่อนนะคะ โอ้หมูเอ้ย ไปถ่ายคลิปให้ก่อนวะ นู่น นักเรียนขาดเรียน เหมือนพี่เบนเห็นไหมพี่เบนขาดเรียนนั่นครับน้องก้าวนะคะ นั่นนะ
จำปาสักลาว
อ่ะคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศก่อนการทำพิธีก่อนนะคะ ทุกท่าน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ นี่ก็ อ่ะเครื่องที่จะทำพิธีเหมือนกันนะคะ จะมีต้องต้องมีฟัก
โอ้ดูฟักอ้วนเหมือนตุลูเลย
มีไก่ เอออ้วนเหมือนตูลูเลย <laughs> ฟักอ้วน
อ้วนเหมือนตุลูว่า
ฟักใหญ่ๆดูอ่ะ
อ้วนเหมือนหมูแบนนี่ดู
อืม
อ้วนเหมือนหมูแบนมากกว่าไหนอะดูหมูแบนอ้วนเหมือนหมูแบนโอ้ดูทำหน้า
อ่ะเดี๋ยว ติดตามต่อทางไลฟ์สดนะก่อน อาจจะได้ติดตามก่อนไลฟ์สดเนาะอันนี้ให้ชมบรรยากาศนะคะ
คล้ายกันกับตุลูมากเลยหน้าแบบนี้นะไม่น่าถึงได้มาอยู่ด้วยกันไอ้หมูแบน
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ